สถานที่ อ่ะ ไอ้คนอะไร ครับสวัสดีครับเจอกันครับกับ บ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม ทีมชาติไทยครับ วันนี้ บ่าวเจ๋งสิมาลองว่าวจุฬาให้มึงนะครับนี่ครับ ตัวนี้บ่แม่นสูตรเปิดช่องนะครับตัวนี้ สูตรธรรมดาครับ เดี๋ยวตัวนี้เป็นว่าวตัวใหม่นะครับเดี๋ยวมามึงครับว่าสิเป็นยังไงนะครับเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมสิอ่าถ่ายรายละเอียดตัวว่าวให้มึงนะครับ ครับผมนี่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับตัวนี้ ครับ สภาพตัวว่าวก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้นี่เมื่อกี้เทสไปแล้วครับเมื่อกี้ว่าวบ่พอหัวครับกินหัวแห้งครับว่าวตัวนี้ครับ เดี๋ยวสีว่าสีเฮ็ดหัวเสริมมาใส่ครับ นี่ครับสำหรับตัวนี้เทสไปเมื่อกี้ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะครับให้น้องมิวถือกล้องให้ครับผมครับ ครับมาครับ ยืนกันครับ โฟกัสบ่ครับตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยครับตัวใหม่ครับผม ล่มกะ บ่ค่อยดีปานใดครับก็ถือว่าใส่ได้ครับ โฟกัสดีๆนะ ถ่ายมากเลย ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวจะปล่อยเชือกนะครับ ปล่อยไปเลยครับ ปล่อยเชือกไปเลย เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าพ่อว่ามันโดนลมแรงมันจะเป็นยังไงเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับตอนนี้กำลังปล่อยเชือกนะครับนี่ ปล่อยไปอยู่ครับ ปล่อยว่าวกันนะ ครับตอนนี้ครับ กำลังปล่อยเชือกนะครับตอนนี้ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวสิดึงวาวขึ้นนะครับบาดนี้ แป๊บนึงขึ้นไปแล้ว ครับสภาพว่าวครับ ดึงได้ปะ
อืม
จับดึงได้ปะ
อืมอยากลอยไปน้ำเบา
สภาพว่าวครับเทสเดียวครับตัวนี้ เดี๋ยวถือให้ครับ นี่ครับเนี่ยตัวนี้เข้าครับ รีบไปนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง ครับ นี่ครับสภาพว่าวครับ เทสเดียวครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัวบ่เปิดช่องนะครับ เทสเดียวผ่านครับ ครับ บ่มีกินซ้ายกินขวาครับผม แต่ลมก็บ่ค่อยแห้งปานใดครับตรงมึงว่าโดนลมแห้งสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าว่าวจุฬานี่เวลาถูกลมเบาล่องวาวใหม่บางตัวอาจจะขึ้นไปนิ่งครับ นิ่งบ่เอียงซ้ายเอียงขวาแต่เวลาโดนลมแห้งนี่เราต้องวัดกันที่ลมแห้งครับ ว่าอาการว่าวจุฬามันต้องวัดกันที่ลมแรงครับ คันลมแห้งนี่ จากว่าวที่ถูกลมเบาๆอยู่นิ่งๆอยู่ลมนิ่งๆบ่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับเนาะพอเจอลมแห้งสิเอียงไปฝั่งหนึ่งนั่นแหละครับ เราต้องแก้ครับในจุดๆนั้น ครับผม ครับสำหรับ อ่าตัวนี้ก็จะปล่อยไปครับนี่ครับ ร้อยหกสิบครับใส่เสือกเบอร์สองจุดห้ามิล นี่ครับ ครับเดี๋ยวอีกสักพักเนาะครับเนาะพอดีผมลองอินโดว่าวงเดือนตัวนี้ไปเทื่อนึงแล้วครับเมื่อกี้พี่น้องครับ แต่ว่าบ่พอหัวครับหมุนหมุนครับเดี๋ยวจะหาใหม่มาเสริมครับผม ครับ ครับผม นี่ก็ให้น้องมิ้วคนสวยนะครับมาถือกล่องให้ครับผมครับ สวยมากครับ ครับ โสดนะครับนี่ครับ โสดลูกหนึ่งครับผม
โอ้ย
โอ้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกครับ ครับ น้องเขาอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสองปีครับ ยี่สิบสองได้ไหม ยี่สิบสองจริงๆ เอ้ยยี่สิบสองปีโอเค โอเคยี่สิบสองปีนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ ครับ นี่ครับ พ่อดึงว่าวขึ้น ครับจังหน่อยมามาถือไอ้นะอีกเดี๋ยวเดี๋ยวได้ปะ
จักประมาณนาที
นี่ละจักสามสิบปุ่นละ
เออมิวนะสันเนอะ
ไป
เดี๋ยวเสียมิวตัง
โอเคถือกล่องไอ้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ผมจะล่องว่าวจุฬาขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรสีดำ บ่เปิดช่องครับ เชื่อเดียวครับผมเดี๋ยวต้องรอลุ้นลมแรงครับจะเป็นยังไงนะครับเนาะ นิ่งครับสภาพตัวว่าวนี่นิ่งแห้งครับตัวนี้ แทบสีบ่ทรายเลยครับมึงครับพี่น้องครับ นี่ครับ แทบจะบ่ดินเลยครับนิ่งครับตัวนี้ ครับ ครับผม ครับ อ่าเดี๋ยวอีกสามสิบนาทีนะครับถัดจากตัวนี้ไปผมจะมาไลฟ์สดให้พี่น้องมึงอีกเทื่อนึงครับพอดีเบาพ่อหัวเดี๋ยวผมจะไปเสริมหัวอีกครับให้มันหนักหัวกว่านี้ สำหรับให้เขามาแล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้กันและกันนะครับกับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม เจอกันครับคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวยงามพระรามแปด ครับ เรียกกลับเลยกันเลย